ก็สวัสดีผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Khampan Channel จัดเบาะทรงใหม่
คลิปวิดีโอนี้โปรดใส่แว่นกันแดดเพื่อป้องกันลูกตาของท่านผู้ชมคำพูดใดพูดแล้วไม่เข้าปากก็ขออภัยด้วย
ก็สวัสดีผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Khampan Channel นะผมก็นี่มา อัปเดตแล้วผมอัปเดตเบาะอืม จัดเบาะทรงใหม่ บางกว่าเดิมนะผมตอนนี้เป็นประมาณนี้ โคตรหนา แกะเบาะกัน เบาะ พี เค นะผม โคตรบาง เบาะ นี่นะผมก็ พี เค โต้ไบค์นะผม ก็จัดส่งให้นะผมราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะผม ก็ถ้าสั่งซื้อจากผมนะผมก็จะมีส่วนลดให้สองร้อยบาทนะผมก็จะเหลือสี่ร้อยบาท บอกว่ามาจากวัชระคำปันนะผมก็จะเหลือสี่ร้อยบาทรวมส่งนะผม สำหรับคนพร้อมโอนเท่านั้นนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยส่ง มีทุกมีทุกรุ่นนะครับผม ทุกรุ่นนะราคาหกร้อยบาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมไม่เกินนี้ ไปว่าแกะกันอุปกรณ์ที่ใช้นะผมก็ ครีมปากแหลมกับ เอ่อหกหกเหลี่ยมนะผมหกเหลี่ยมเบอร์หก ใส่ให้ดู ลิงก์สั่งซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะผมก็เป็น ลิงก์เพจลิงก์ร้านนะครับ ก็ไปซื้อได้ราคาผมส่งราคาถูกๆส่งสวยๆนะผม มีวิธีแกะคอนโซลตัวล่างนะครับผม งัดแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวหักครับผม เป็นพลาสติกผสมยางครับ ใช้เป็น ตากแรงนะผมก็จะหนีบ จะมีกิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับ มีกิฟต์อยู่ ถอดได้ยังไง
Nope.
แล้ว นี่เบาะเดิมนะผม เบาะเดิมเขาไม่ได้จ่ายนะปิดไป นี่ทรงบางๆเลย ทรงอย่างสวยแบบ ถือว่าแคบไปไหม ก็แคบไปนะผมเดี๋ยว ซ่อมใหม่ อืมได้แล้วเลย แคบไปนะผม เขาผลิตให้ใหม่นะก็ยังไม่มีขายนะผม ใครอยากได้ทรงบางแบบผมก็บอกว่ามาจากผมนะผม ก็จะได้ส่วนลดด้วยก็จะได้ทรงนี้ด้วยนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นก่อนปีใหม่นะผมเป็นโปรโมชั่นปีใหม่ ไม่ได้หรอ โคตรห่างเลย ก็เดี๋ยวขอซ่อมก่อน
A few moments later.
ก็เสร็จแล้วนะผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนประกอบให้ดูนะผม เสร็จแล้วทรงประมาณนี้ดูดิ โคตรบางนะ อ่า ก็เป็นเบาะ ระบบไฮดรอลิกด้วยเป็นไงล่ะ เนี่ย ทรงอย่างบาง นั่งก็ปวดตูดนิดหน่อยนะ ก็เพื่อทรงสวยนะ โคตรบาง ก็หาสั่งซื้อกันได้นะผมก็เป็นเบาะ นี่ผมเป็นเบาะ พี เค นะผม P Motor ครับประสิทธิ์มอเตอร์ไบค์นะครับ ทรงประมาณนี้ ไง ทรงอย่างสวยผมก็ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อกับผมได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็ใครที่จะ ส่งของให้รีวิวนะผมก็ส่งมาได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ให้นะผมก็ส่งมาให้ผมรีวิวได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน